ราศีธนู ปีนี้ดวงจะพลิก มีเกณฑ์เป็นเศรษฐี ใครว่าราศีธนูจะไม่ปังจะไม่เฮงไม่จริง บอกได้เลย ชาวราศีธนู ดวงจะปังจะเฮงจะร่ำรวย ใครพิมพ์มาคอมเมนต์มาบอกว่า หนูไม่เห็นปัง หนูไม่เห็นรวย หนูไม่เห็นประสบความสำเร็จ บอกได้เลย เดี๋ยวดวงจะพลิก จะรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จก่อนอื่นรับโชค ไพ่ยิปซีมีความศักดิ์สิทธิ์ องค์พญาครุฑปอหอซึ่งเกียรติชื่อเพลงข้างสูง ให้บ้านอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ดวงชะตาท่านจะเปิดรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จ ขอให้พ่อปู่พญาครุฑเมตตา ปกปักคุ้มครองสิ่งไม่ดีสิ่งอันตราย สิ่งอัปมงคล สิ่งจังไรให้หายไปหมดสิ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของหมอซันนะครับ ขอให้ท่านรับทรัพย์มีโชค รวยเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี รวยร้อยล้านพันล้าน ประสบความสำเร็จ เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป ท่านจะเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้น การค้าเจริญรุ่งเรือง อย่าลืมกดกันนะครับ เรามาดูกัน ราศีธนู ปีนี้ดวงจะพลิก มีเกณฑ์เป็นเศรษฐี บุญกุศลวาสนามาแล้วถึงคราวแล้ว จะดวงเปิดรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จ หมอซันขอทักเลยว่าชาวราศีธนู ปีนี้จะพลิกจะรวยจะเฮงกล้าพูดเลย จะเป็นมหาเศรษฐีแน่นอน สิ่งดีๆสิ่งต่างๆจะเข้ามาสู่ชาวราศีธนู ดวงชะตาชาวราศีธนูจะรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จ จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองมีเกณฑ์เป็นอย่างมาก จะเฮงจะปังจะประสบความสำเร็จ รวยรวยรวยเฮงเฮงต่อแต่นี้ไป จะรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยมีเกณฑ์เป็นเศรษฐีเงินล้าน และมีเกณฑ์ออกรถใหม่ป้ายแดง ออกบ้านซื้อบ้านหลังใหม่หลังโต ดวงชะตาจะพลิก ได้ดีแล้วอย่าลืมพ่อแม่ลืมบุญคุณที่ท่านเลี้ยงคุณมา แล้วท่านจะยิ่งเจริญต่อไปเรื่อยๆจะประสบความสำเร็จ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาจะพลิกผันมีเกณฑ์ที่จะต้องเหน็ดเหนื่อยบ้าง ใครว่าดีแล้วจะรุ่งโรจน์จะไม่เหนื่อยไม่จริง ชาวราศีธนูจะต้องเหนื่อยถึงจะดีถึงจะเฮง บางคนต้องการเพียงแค่มีงานทำบอกได้เลยเดี๋ยวจะงานมาเดี๋ยวจะเงินมาเดี๋ยวจะเป็นเศรษฐีร่ำรวยมหาเศรษฐีแต่บอกไว้ก่อนชาวราศีธนูไม่ใช่สำหรับทุกท่านนะครับเพราะว่าแต่ละคนเกิดมาไม่เท่ากัน ดวงชะตาเกิดมาไม่เท่ากัน บางคนเกิดมาตอนเช้าบางคนตอนเกิดมาตอนกลางคืนลัคนาราศีก็ไม่เหมือนกัน แล้วจะให้เป็นเหมือนกันทุกคนได้ไงแต่บอกไว้ก่อนมีเกณฑ์มีเกณฑ์มีเกณฑ์ มีเกณฑ์ไงท่านอยู่ในราศีธนูยังไงก็ต้องมีเกณฑ์ มีเกณฑ์เป็นเศรษฐีไม่ต้องกลัวถึงแม้ดวงชะตาไม่เท่ากันแต่ยังไงก็มีเกณฑ์เป็นเศรษฐีจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเฮงเฮงเฮงต่อแต่นี้ไปจะพลิกผันไปในทางที่ดีรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเรามาเปิดไพ่3ใบดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับท่านดูนะครับเปิดไพ่ขึ้นมา3ใบดวงชะตาจะพลิกผันไปในทางที่ดี ดวงชะตาของท่าน คนน่ากลัวกว่าผีอีกผียังใจดีเมตตาประทานพรแก่ชาวราศีธนูแต่คนนี่แหละให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีคอยกัดคอยจิก คอยอิจฉาอยู่ด้านหลังเพราะฉะนั้นท่านทำอะไรท่านทำให้เต็มที่แต่ว่าอย่าเหยียบ เขาเรียกว่าอย่าเหยียบหน้าใครอย่าเหยียบเท้าใครอย่าเหยียบหางใครเดี๋ยวมันจะแหวงมากัดให้เพราะฉะนั้นให้ระวังดวงชะตาจะเปิดนะชาวราศีธนูท่านมีพลังที่สถิตรุ่งโรจน์ประสมเร็จดวงชะตามีคนสถิตแล้วจะทำให้ท่านร่ำรวยผู้ใหญ่เมตตา มอบโครงการใหญ่ๆให้แก่ท่านรอรับโชคได้เลยราศีธนู จะได้มรดกก็เป็นไปได้ร่ำรวยเตรียมส่งวิญญาณ ไปสู่ภพภูมิที่ดีท่านจะร่ำรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จร่ำรวยเฮงเฮงเฮงคนไม่ดีจะมาลายหายไปสิ้นดวงชะตาเปิดแล้วชาวราศีธนูใครว่าราศีธนูดวงไม่ดีไม่จริง ดวงเดินนี้ปีนี้จะรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จดียาวๆไป3 ปีรวด ดวงดาวไม่ดีออกไปหมดแล้วไพ่ยิปซีมีความศักดิ์สิทธิ์เปิดไพ่ขึ้นมา3ใบย้ำดวงชะตา ดวงชะตาจะมีเทวดาประจำตัวคอยปกปักคุ้มครองท่านและพยายามส่งผล ให้ท่านเจริญรุ่งเรืองแต่ท่านอย่าลืมกราบไหว้องค์พ่อแก่เมตตาประทานพรแก่ท่านนะครับชาวราศีธนูโอเคครับขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญสิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ตัวท่านแน่นอน นะครับร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ